ขียวเขียวเขียววิสุดท้ายได้บ่เขียววิสุดท้ายวิสุดท้าย โอ้ย ขึ้นไปขึ้นไป อีกหน่อยนึงอีกหน่อยนึงเฮ้ย โอ้ย ทุกคนมาที่สองอุ้ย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 ปอโถอื้อหือขึ้นไปก่อนนะบอเขียวเขียวเขียวมาเขียวเขียวเขียวขอน้ำขอน้ำทันบอทันบอทันบอเขียวเขียวเขียวโอ้ย ลีเดอร์สัญญาเติมมาอีกห้าสิบเหรียญโอเคเนาะใครที่เข้ามาใหม่มันจะหาโอกาสจะมาสอนนะทุกคนเด้อจะมาสอนวิธีการต่างๆ basic basic พื้นฐานเลยเนาะแต่ก็ให้เข้าเบิ่งอยู่ใน YouTube ก็ได้ได้เฮ็ดลงหลายอยู่เนาะอยู่ใน YouTube ได้ลงหลายอยู่เขาเข้าไปเบิ่งอยู่นั่นก็ได้ แต่ว่ามื้อนี้จะเทศไปพร้อมแล้วก็อธิอธิบายไปพร้อมเนาะให้พยายามสังเกตเบิ่งเนาะการอ่านกราฟของ leader กับของเฮาหันมันตรงกันบ่หรือว่ามีความแตกต่างกันจังใดวิธีการเดินเงินนำแน่แล้วก็วิธีการเทรดเนาะเขาเจ้าเทรดแบบใดเนาะเพื่อสิได้กำไรสินะ มันก็บ่แน่นอนดอกทุกคนบางที leader พาเสียก็มีเนาะแต่ก็เฮ็ดจังใดก็ได้ให้มันได้กำไรหลายกว่าเสียแล้วก็พอ นี่แหละคือเป้าหมายของการลงทุนนะเฮ็ดจังใดก็ได้ การลงทุนก็คือการได้กำไรเนาะอืมคิดแต่ซ้ำนั้น ถึงว่าบ่ได้เดี๋ยวนี้แต่ก็จะได้เดี๋ยว <laughs> มื้อหน้าสินะเออเนาะโอเคอ่าบิตคอยน์มันยี่สิบเอ็ดอุ้ยยี่สิบเอ็ด
กูซื้อมาสองร้อย
มื้อวานยี่สิบเอ็ด เจ็ดร้อยบ่คันจื้อคันเบิ่งบ่ผิดนะ
ลงมาศูนย์จุดสอง
ลงมาว่ะมื้อนี้ลงว่ะโอเคเนาะ
ตามตลอด
เดี๋ยวเดี๋ยวหมดออเดอร์นี่แล้วก็เฮาวิเคราะห์นำกันเลยอ่ามัน sideway แล้วมันปรับตัวคล้ายๆกับสิขึ้นเนาะ
นะ
บางทีมันอาจจะขึ้นก็มีได้
เออ
คันมันขึ้นเขียวบัดนี้เขาจะซื้อตามนะทุกคนเด้อเดินเทื่อละสองคือเก่าเนาะทบทุนไปพร้อมเลย วิธีการคูณเงินนี่ก็เบิ่งนำเนาะ leader คิมก็น่าจะเฮ็ดแบบนี้แหละคันขึ้นเขียวบัดนี้ค่อยจะซื้อ อุ้ยค่อยซื้อไปแล้ว แต่ว่ามันลงแดงทุกคน ซื้อไปแล้วแต่ลงแดงขอให้มันขึ้นเขียวเถอะคันมันขึ้นเขียวมีโอกาสที่จะขึ้นเขียวต่อย้อนว่าเส้นมันตัดกันเนาะเส้นมันตัดกันแบบนี้ ถ้าหากมันมันขึ้นเขียวมันก็จะพุ่งเขียวเลย มันลงแดงมันจะลงหลายๆเลยสินะ มันจะเป็นแบบนั้นแหละคันมันขึ้นเขียวนี่มีโอกาสที่จะขึ้นสองแท่งอยู่ แต่ก็ขอขอขอให้มันอยู่แบบนี้ก่อนสิบวิสุดท้ายได้บ่อ่าต้องแบบนี้เว้าแล้วเว้าแล้วมันพุ่งเลยมันบ่อุ้ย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 ปอโถอื้อหือปอวิเดียว
เกือบเกือบ
ปอโถมาทบทุนนะทุกคนเด้อบัดนี้เด้อสามจำเก้าเหรียญมันลงหลายๆแบบนี้แหละ
สวิงแรงอยู่
โอกาสที่เราจะได้หลายเนาะ เอาไปซีซีจำปลายเลย สี่ สี่เหรียญจำสิบแปดมา งบสิบสองเหรียญนะทุกคนเด้อ ซื้อวันนี้บ่ว่าอะไรสิลุงต่ออู้คันลุงต่อบัดนี้แล้วมันพลาดหนักได้บัดนี้นะไปสี่เหรียญพุ่นปอม ยังลุงต่อเบิ่งไหมตายตายตายค่อยขึ้นว่าบัดนี้มันจงต้องเด้งขึ้นละอุ้ยอุ้ย ป้ามันยังลงต่อพาดเลยทุกคน อือหือ ไม้ที่สองเองเนาะเสียดาย มาสิบเหรียญเลยบอบันนี้ คันมันลงแดงนะ ว่ามันคือลงแบบนี้ว่ะกราฟ เนาะคันมันลงแดงวันนี้เขาจะ all in เลยสิบเหรียญ ฟาดไป บ่ว่าเลยสิลงต่อนะ คันลงต่อปิดซุ้มโอ้ย <laughs> อือหืออีหยังก็เกิดขึ้นได้ไดอู้นิ่งเลยป้า ฮึบขึ้นไปก่อนได้บ่ขึ้นไปก่อนได้บ่เขียวเขียวเขียวมาเขียวเขียวเขียวอึบขอน้ำขอน้ำทันบ่ทันบ่ทันบ่เขียวเขียวเขียวโอ้ย นี่เด้อสัญญาเติมมาอีกห้าสิบเหรียญ <laughs> โอเค มันเริ่มสิปรับขึ้นแล้วล่ะบัดนี้นะ บ่เมื่อกี้นี่อยู่ดีๆแหละลงมันมันมักเจอแบบนี้แหละ อยู่ดีๆมันไซด์เวย์อยู่ดีมันลงเลยมันขึ้นเลยสินะแล้วก็มันสามารถขึ้นได้ไปอีก สี่ห้า แท่งเจอประจำเลยแบบนี้นะ อย่างนั้นทุกคนอย่ามั่นใจเกินเนาะเฮาควรที่จะเทรดแบบอันนั้นคันค่อยเอางบสิบเหรียญค่อยปั้นค่อยปั้นแม่บางทีสิได้ฮอดยี่สิบเหรียญแล้ว <laughs> นี่แหละความโลภของคนน่ะ มา เอาซื้อต่อนะบัดนี้เนาะซื้อต่อ
Nope.
ซื้ออีกเด้อยังซื้ออยู่นะว่ามันสิปรับขึ้นแล้วนะมันไซเวกอ่าจังซี่แหละคันมันลงแบบบ้านนี้เนี่ยมันเซาบ่เทรดต่ออารมณ์เสียเลยแหละคันลงบ้านนี้นะขึ้นหลายบัดนี้ก็น่าจะลงบ่ได้ละ สิ่งที่ไม่คาดคิดนะ โอเค ไป เก้าจุดเจ็ดห้า เหรียญเลยบัตรที่สอง
Wow.
บัตรที่สองนี่เนี่ยสำคัญที่สุดนะทุกคน เอาจังไดดีลีเดอร์สัญญา ไม้นี้ซื้อต่อว่ะ ซื้อต่อเนาะซื้อต่อซื้อต่อ โอ้ยข้อยย่านมันไซเว่นะ
Nope.
ไปหลายอีกเดี๋ยวนี้ ขึ้นก่อนได้บ่ขึ้นก่อนได้บ่ไม้ที่สองอีกได้บัดนี้เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเฮ็ดสิ้นละเฮ็ดสิ้นละเฮ้ยขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปอุ้ยลงยาวแท้ คือคือสิขึ้นยากแล้วแหละ ฮึบอึบโอ้ยไม้ที่สองเฮ็ดสิ้นละโอ้ยเนาะ ยังไซเว่อยู่ทุกคนยังไซเว่อยู่ อือหือคือคือสิลงบ่ได้นี่แหละมาขอซื้ออีกบัตรหนึ่งก่อนนะ
Nope.
โอ้ยกราฟ อ่าขึ้นละขึ้นละ โอเค มาไปสิบเอ็ดเหรียญเลยเนาะ สิบเอ็ดจุดสาม
Wow.
ไม้ที่สองนี่นะสำคัญนะ เพราะว่าเราใช้วิธีการทบกับไลไปพร้อมเลยเนาะไม้ที่สองนี่แหละสำคัญที่สุดเลย คันไม้ที่สองเราพลาดกะ ไม่มันบ่มีความหมายเลยไม้ที่หนึ่งอะนะ อุ้ย มาอีกบัตรหนึ่งเด้อซื้ออีกบัตรหนึ่งเด้อ
Nope.
ขึ้นงามขึ้นงามขอน้ำแท่งนี้นะสำคัญที่สุดเลย
น่าจะลงหลาย
สำคัญที่สุดเลยขึ้นก่อนได้บอขึ้นก่อนได้บอ ขึ้นก่อนได้บอแท่งนี้ขึ้นก่อนได้บอ
ลงหลาย
อุ้ย ไซเวขึ้นก่อนดู ไซเวขึ้นก่อนดู ขึ้นก่อนได้บอ เขียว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 มาละมาละ ขึ้นไปขึ้นไปอีกหน่อยนึงอีกหน่อยนึง เฮ้ยโอ้ยทุกคนมาที่สองอุ้ย เฮ้ยมาที่สองอีกแล้ว ตายตายตายเสียได้ค่อยมดโตนไปดิ อือหือมาที่สองทุกเทื่อเลย ปะ นี่อันนี้ก็ไม้ที่สองไม้ที่สองไม้ที่สอง โอเค มามาอีกมาอีก เอา ออกออเดอร์ตั้งแต่ตอนห้าวิเบิ่งดู มันสิซ้ำใดหนึ่งเขียวบอนี้เลยถึงยาบัดนี้แดงบ่
เขียวแล้ว
เอาเขียวอีกวะ มา
ลงหลาย
ค่อยเลยยากแดงสุดๆเลยบัดนี้นะเนาะตามเด้อสัญญาเด้อ เขียวก่อนได้บ่เขียวก่อนได้บ่จักบาทดู
ได้ลงแล้ว
อู้โศกชะตา เอ้ย สิได้ออินบ่จักนี่สุดท้ายนี่ อึบขึ้นก่อน ขึ้นก่อน โอ้ โอ้ยคือเป็นแบบนี้ว่ะ มามามา บ่ใจฮ้อนเนาะทุกคนเนาะไปเทื่อละห้าเหรียญห้าเหรียญนี่แหละ โอ้ยซื้อเขียวทุกเทื่อเลย หมดไปอีกสิบห้าเหรียญละ ตายตายตาย
ลองขายขาย
ลองขายเบิ่งเนาะ อ้าว คลิกขายแล้วมันลุงบักหลายๆเลยเว้ย อ่าลงมาอีกดูมีโอกาสที่จะขึ้นเขียวนะวันนี้นะเพราะว่ามันอาจจะไซเว่นะเออ คลิกเขียวแล้วมันลุงบักหลายๆเลยสินะอย่าขึ้นอย่าขึ้นตอนท้ายได้
ตัวจะไปมันมืดต่ำต่ำแล้วครับ
เสียวเสียว เสียวเสียวอยู่เนาะ ขึ้นมาลงว่ะ
แดงแดงตอนนี้
วินแล้ววะ
ยัง
สัญญาณค้างอีกละ
แต่ทุกเท่าไหร่
โอเคเนาะ
วินแล้ว
ไปเก้าจำเจ็ดห้า คันไม้ที่สองไม้นี่พลาดอีกเลยเป็นโอ้ย <laughs> มันมีความหมายอย่างเลยไม้ที่หนึ่งเนาะคันเขาใช้คันเขาใช้วิธีการคูณเงินเขากับบ่พลาดฮอดสามสี่ไม้เถอะ พลาดได้สองไม้เนาะ น้ำขายบ่วันนี้ อุ้ย ขายแดงบ่วันนี้ วันนี้ขาย
ใจเว
ขายแดงเด้อ
เอ้ยพัน
อุ้ย
ลองซื้อ
ซื้อก็มีโอกาสอยู่นะบัดนี้นะ มันห้าสิบห้าสิบนะอ่านยากสุดๆเลยกราฟทรงนี้ เออ ลงมาก่อนดูลงมาก่อนดูไม้ที่สองนี่เลยนะคันพลาดไม้นี้อีกก็ปานว่าแล้ว อุ้ยเสียวๆอยู่เว้ย
ใบแนนขึ้น
โอ้ย อึบอึบ
ใบแนนขึ้นสูง
อุ้ย มาดู แดงโอ้ย โอ้ย แม่งมันเอ้ย
ไม้ที่สองตลอดเนาะ
เรียกแล้ว
แม่นไม่ที่สองตลอดเลย เทศสิได้กำไรอยู่อันนี้นะ อือหือ มาไปไปตาละสิบเหรียญโอกาสสามเธอนะทุกคนเนาะลองเบิ่งตาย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 ขั้นปิ่นแบบนี้กับมดโตขาย
ซื้อโอ้
ปา ลงมาเรายาวลงมายาวๆลงมายาวๆ ลงมายาวๆดูลงมายาวๆ
วินแล้ววินแล้ว
น่าจะวินแล้วแหละบัดนี้นะ เอาไม้ที่สองอีกแล้วทุกคนไม้ที่สองอีกแล้วมาลุ้นน้ำกันมา สิบเก้าจำห้าเหรียญ มา คันพลาดวันนี้อีกอะ อืมจุกเลยหมดไปเลยเนาะห้าสิบเหรียญหกสิบเหรียญวันนี้นะ คันวันนี้เขาจะซื้อได้มันลงหลายวันนี้นะ
ขายวันหนึ่งขาย
อุ้ยต้องซื้อแล้วแหละ ขึ้นไปขึ้นไป
ขายขาย
ขึ้นไปยาวๆยาวๆขอน้ำขอน้ำไม้ที่สองวันนี้ไม่ได้บันหนึ่งดู ไม้ที่สองวันนี้ได้บันหนึ่งดูมา ขึ้นไปขึ้นไปยาวๆยาวๆเม็ดหนึ่งลูกเม็ดหนึ่งเม็ดหนึ่ง หมดเวลาไวๆแม่เออขึ้นไป ขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกเม็ดหนึ่งเด้อเม็ดหนึ่งเด้อ สิบเก้าแปดเจ็ดหก ห้าสี่สี่สามสามสามสองสองหนึ่งหนึ่งศูนย์โอเค อาโท เอาเท่ว่าเว้ย มันสิพลาดไปที่สองทุกเทือวะนี่
แล้ว
<laughs> มามาเริ่มที่ <laughs> ที่สองเหรียญได้อทุกคนเด้อไปเทื่อละสองเหรียญเอาเนาะวันนี้เนาะอ่าเฮาได้ทุนขึ้นมาละ อ่าบัดนี้ค่อยก็ยังอยากขายต่อได้เพราะว่ามันแนวมีแนวโน้มคือสิลงนี่แหละ
Nope.
เนาะไปเทื่อละสองเหรียญบัดนี้ อือหือกราฟ เบิ่งไหมขึ้นบักงามๆแล้วลุงโอ้ <laughs> สุดยอดเลย <laughs> ว้าโธตาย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  โอเคเนาะวินไปวันนี้ บางทีมันสิมาตอนท้ายได้บางทีนะเนาะ
อะไร
สามจำเก้าวันนี้นะไปสามจำเก้าเลย งบงบเฮายังบ่ได้บ่ได้ขึ้นเถื่องบเฮาหกสิบสองเหรียญเนาะเดี๋ยวนี้เฮาได้ห้าสิบเก้าเหรียญ <laughs> อ่ามันฮักกันแบบนี้แม่นอุ้ย คันมันขึ้นเขียวก็จะขายต่อเนาะบ่เป็นหยังขายต่อบัดนี้นะ คันมันขึ้นหลายบัดนี้นะมันไซเวย์มันต้องลงแดงล่ะ
Nope.
ผันผวนกายเนาะวันเสาร์อาทิตย์แม่นบ่เออ โอ้เนาะ สิ้นกราฟมันอยู่ทางเทิงเลย สิ้นกราฟมันอยู่ทางเทิงแบบนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะลงแดงหลายได้ แต่กะมันติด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 กันเนาะ โอ้เบิ่งแม่เขียวแดงเขียวแดงอยู่นั่นน่ะ มาไม้ที่สองไม้ที่สองขอน้ำมันสิมาตอนท้ายหั่นนะด็อกเตอร์ ธนาคารเข้าไปละตาละสิบเหรียญนี่เดี๋ยวนี้นี่ได้หลายแล้วเด้ นี่มันสิมาตอนนี้แหละนี่เห็นบ่ อือหือด็อกเตอร์ มามาเอาเทละเล็กเทละน้อยไปนี่แหละ
กำไรตั้งเหรียญ
กำไรเหรียญหนึ่งแล้วเดี๋ยวนี้นะ <laughs> <laughs> นำทุนขึ้น <laughs> นำทุนขึ้นก็พอละโอเคเนาะสไตล์ของข้อยก็คือเทรดได้กำไรเท่านั้นเนาะอ่า <laughs> คันมือเสียก็มันเสียไปเป็นจักกี่ร้อยก็ให้มันเสียไปฮะนะเนาะอ่าจังหวะนี้คันลงแดงบ่ได้จะซื้อเขียวเด้อมาซื้อเขียวต่อ
Nope.
มีโอกาสที่จะไซเวย์ขึ้นอยู่อ้าว
ยากแล้ว
อือหือ <laughs> ขึ้นงามๆลงวูบบาดเดียว ยอมเด้อด็อกเตอร์เด้อคันปิ่นแบบนี้นะเอ้ยนี่ขึ้นละโอ้โห
ใจฮ้อนอ้ายนี่ครับ
คันใจฮ้อนแล้วมันฟาดเอาอินไปแต่เมื่อกี้แล้วแหละเนาะอ้าวลุงแดงอีกแล้วอาหาตายตาย
ໄດ້ຈັກຫຼຽນລະອາຈານ?
ยังยังลบหนึ่งเหรียญอยู่เดี๋ยวนี้นะ <laughs> ยอมเลยเทรดแบบนี้นะยอมเลยเพราะว่ามันผันผวนโพดนะเนาะไปห้าเหรียญได้ทุกคนเด้อบัดนี้นะ
Wow.
เริ่มแล้วได้ <laughs> อารมณ์เริ่มมาแล้วได้ <laughs> โอเคเนาะ
แท่งนี้บ่งามแดง
อ้ายอยากซื้อเขียวต่อได้บัดนี้กะมา
Nope.
มันอ่านยากนะทุกคนแบบมันบ่แน่นอนนะนะบางทีมันอาจจะขึ้นเขียวแล้วเห็นบ่เนี่ยขึ้นเขียวลงแดงขึ้นเขียวลงแดงจังซี่นะอ่านยากสุดๆเลยกราฟแบบนี้นะดังนั้นเฮาเฮานำเทรนก็ได้เฮานำแดงก็ได้คันมันลงแล้วเฮานำเทรนอย่างเดียวเลยอย่าเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนี่ยเมื่อกี้ขึ้นเขียวละบางงามละลงแดงเสยสินะก็ยอมอยู่ได้บัดนี้โอ้นำเทรนดีแล้วเนาะโอ้เบิ่งแม
โอ้
กระซากเลย
มาเถียงแต่มาสวนกันเรียนๆใช่ไหม
ตายละตายละแบบนี้นะมาหกเหรียญไป <laughs> โอ้ยเมื่อกี้ได้กำไรมาแล้วได้เดี๋ยวนี้สิสิลบเทิร์นอีกว่าได้แล้วได้เนาะอือหือ
กำไร
เป็นเป็นเป็นอีหยังแบบนี้วะกราฟ
จังขาย
อันนี้หาเป็นว่า
คันไผ่น้ำแดงมาน้ำแดงต่อไปเด้อทุกคนเด้อเออไผ่น้ำเขียวแล้วก็น้ำเขียวมาน้ำเขียวอีกบัดหนึ่ง
ขาย โอ้ ทันทัน
ขายมีโอกาสหลายอยู่ได้มันก็บางทีมันอาจจะไซเวย์ลงมาเทียบเท่ากับสีเขียวอะนะเนาะแต่ว่ากราฟแบบนี้ค่อยบ่แน่นอนเลยค่อยค่อยเลยฟาดเขียวไปก่อนคันให้ค่อยวิเคราะห์บัดนี้ค่อยต้องซื้อแดงเออขายแดงแน่นอนเพราะว่ามันต้องไซเวย์มาเทียบเท่าสีเขียวหั่นน่ะเนาะแต่ก็มันบ่มันบ่แน่นอนดอกกราฟแบบนี้นะเฮ้ยเฮ้ยขึ้นไปด็อกเตอร์ขึ้นไปด็อกเตอร์เขียวได้บ่ขอน้ำขอน้ำเขียวเขียวเขียววิสุดท้ายได้บ่เขียววิสุดท้ายวิสุดท้ายโอ้ย โอ้ยตายแล้วไปไปมามาอยู่
ยังลบทุนอยู่เลย
ยังลุกทุนอยู่เดี๋ยวนี้สิบสองเหรียญ
เราใช้ซาก
ปะโทเบิ่งนี่ใส่สูตรก็ดีได้เนาะถึกอยู่เด้มาแทงนี่ก็จะเอาเขียวอีกเนาะคันตามสูตรนะ
ไหนปัน
มาซื้ออีกบันหนึ่งเด้อ
Nope.
คันพลาดอีกบันนี้กะจิตใจมันเริ่ม all in แล้วได้นี่มันขึ้นเขียวบักงามๆนะค่อยวิเคราะห์ได้แล้วนะแต่มันลงตอนท้ายหันติบ่ล่ะเฮ็ดให้อารมณ์เฮาเสียเนาะทุกคนเนาะคันมันยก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 อยู่ดีๆแล้ววิสุดท้ายมันลงวุบเอาบาดเดียวสินะ
น้ำเขียวที่
มีเท่าใดก็ต่อ all in ตานั้นเลยเนาะ <laughs> เออน้ำเขียววันนี้เอ้ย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 บ่ว่าแหละอืมมาไม้ที่สองไม้สำคัญไม้ที่สองไม้สำคัญนี่นำซื้อไหมวันนี้ดีเดอร์สัญญานำซื้อไหม <laughs> อ่าเดี๋ยวเบิ่งแม่เขียวแดงเขียวแดงอยู่บ่ฮู้ว่าสิออกออเดอร์ใดเลยมาค่อยจะนำซื้อก่อนเนาะ
Nope.
อย่านะอย่านะอย่าลงนะ
แดงสำอันนี้อันนั้น
โอกาสแดงหลายอยู่ปะนี่นะ
มันขึ้นบ่ได้นะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเขียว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 มาละเขียวมาละเขียวเขียวแน่เขียวละเขียวละอุ้ย
มันขึ้นบ่
อืมไม่ที่สองอย่านะพี่ขึ้นไปขึ้นไปได้บ่โอ้ยสิดแม่งเลย
โอ้เออ
ปะโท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 
อีกแล้ว
คือกันเลย
ไม่ที่สองอีก
ตาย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 ไม้ที่สองทุกเธอเลย
บอกเลยว่ามันต่ำ
คันเทศวิธีการนี่นะทุกคนเราต้องเทศอ่ะนะทรงกราฟมันงามเลยนึงเด้อทุกคนเด้อมันมันผันผวนแล้วมันมันยากนะไม้ที่สองนี่สำคัญนะเนาะเอาขอซื้อเขียวอีกบาทหนึ่งนะนำซื้ออย่างเดียวบัดนี้ขึ้นยาวๆดูนี่มีแนวโน้มที่จะขึ้นอยู่นะ
อาจจะเป็นนาที
อ่ามันหักขึ้นแบบนี้นะ
มันค่อยๆขึ้นเท่าไรแล้วไอ้
มันมันก็ขึ้นตามที่เราคิดหนนะแต่ว่ามันลงหนนะด็อกเตอร์
มันเด่นวีสุดท้าย
เอออยู่บนเก่าหันเด้ออยู่บนเก่าหันเด้อ
ทำให้ขึ้นน้อยๆที่มันขึ้นได้หลายเลย
ค่อยกระเทศเทละห้าเทละสิบสินะคือมาเอารุ่นรุ่นเอาแท้ออกมา <laughs> ปานไปออเดอร์ละร้อยเหรียญเลย <laughs> นี่มาละมาเจ็ดจำแปดเหรียญได้บาทนี้เนี่ยได้กำไรมาพร้อมเลยเนาะบ่ใส่อารมณ์นี่เขาคอยเทศคอยเทศบางทีมันก็ได้อยู่ดอกเนาะทุกคนเนาะอย่าใส่อารมณ์เด็ดขาดเลยเอาจังไดดีด็อกเตอร์จังหวะนี้นำซื้ออยู่เนาะเพราะว่ามันหักขึ้นอยู่บางทีมันอาจจะไซเวก็เป็นไปได้ได้แบบนี้นะไซเวแดงก็มีเนาะแต่ว่าจะนำซื้อเบิ่งก่อนเอ่ย
ขึ้นสูงไหม
ขึ้นไปขึ้นไปยาวๆคือว่าแล้วมันขึ้นหลายโพดเนาะสีเขียวนะมีโอกาสลงแดงหลายอยู่มันเว้าบ่ได้เด้อด็อกเตอร์เด้อนี่ยังขึ้นได้อยู่นี่อุ้ยด็อกเตอร์ขึ้นไปดูด็อกเตอร์
แท่งโซตาย
อย่าลงบูบได้เป็นเดี๋ยวนี้ยังมีรุ่นอยู่เนาะคันลงบูบเอาบาทเดียวนี่อุ้ย
เยอะ อืม
เอ้ยเอ้ยขึ้นไปด็อกเตอร์อยู่บนเก่าด็อกเตอร์อยู่บนเก่าด็อกเตอร์อุ้ย
อุ้ย
เอ้ยขึ้นแล้วไปแล้วขึ้นไปแล้วโอ้ย
ลงหลายเลย
โอ้ด็อกเตอร์โอ้ยแม่งมันเอ้ยปะทูน้อยเดียวนี่บามขึ้นแทงนี่แม่งเอียงวะ
เอาอีก
<laughs> นำทุนอีกละ โอ้ยด็อกเตอร์เอ้ย ตาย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 แท่งเมื่อกี้นี่นะไม้ที่สองอีกแล้วนะเมื่อกี้ก็ได้
แม่น
เออนะนำซื้ออีกมานะด็อกเตอร์บ่ยอมมันนะนะด็อกเตอร์
อ้อ
นำซื้ออย่างเดียวนะด็อกเตอร์มันก็ขึ้นเขียวแล้วนะบ่อยากสวนเทียนมันเนาะ
ซื้อเสียวเดี๋ยว
อ้าว อยู่วันเก่าอยู่บ่ไปบ่มาอยู่ไปสีเขียวอีกโอ้นำนำอย่างเดียวรถมันเป็นเทรนนะทุกคน มันเป็นเทรนนะนำอย่างเดียวรถเอาจังไดดีด็อกเตอร์เขียวอีกบ่
ขายแน่
เขียวอีก
ขาย
<laughs> นำอย่างเดียวมึงดูขึ้นไปยาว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 ๆด็อกเตอร์ยาวๆเออต้องแบบนั้นแหละต้องแบบนั้นขึ้นไปฮอดดาวอังคารพุ่นน่ะอืมถ้ามันลงบัดนี้เสาเนาะทุกคนเนาะ
อุ้ยมันงามดี
<laughs> ขอยอมเด้อคันบัดนี้นะคันลงนะเสาเลยเสาเลยเสาเลยอย่าลงบัดนี้เสาเลย
เศร้าอีหลี
เท้าเสาอีหลีแหละเสาแท้ๆคันบ่เสาก็ออินเท่านั้นแหละอุ้ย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 ห้าสี่สี่สี่สามสามสองสองสองหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ว้ายโอ้ยน้อยเดียวเว้ยโอ้ย
มันมีอีกเหรอ
ปาโทปาโท
เกือบได้เซาอีหลีแล้วเมื่อกี้เลย
เกือบได้เซาแท้ๆโอ้มาสี่เหรียญ
มีต้องซื้อ
มันขึ้นหลายแท่งพ้นแล้วนะต้องขายแล้ววันนี้
บ่
เอ๊ะบัตรบัตรบัตรขายบัตรดึงแล้วมันออกเขียวเลยเว้ยยังว่าเนาะลงคือเมื่อกี้นี่ดู
สอง
ลงคือเมื่อกี้นี่ดู
แล้วที่ที่ผ่านมามันขึ้นได้หกหกแท่งเลย
แม่นวะ
แม่น
ป้ายังบ่ลุงเธอทุกคนตามเทียนอย่างเดียวนี้ได้อยู่
มันสิมาลงแท่งนี้ตรงนี้
อืมอ่ามันขึ้นเขียวแทงนี่จะขายเนาะคันขึ้นเขียวแทงนี่จะขายมานำทุนยังบ่ได้ทุนเธอเดี๋ยวนี้นะเอ้ยสิ้นกราฟแบบนี้นะมีโอกาสที่จะขึ้นยาวๆได้ขายเบิ่งก่อนเนาะวันนี้เนาะอืมสิ้นกราฟแบบนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะขึ้นยาวๆนะปั๊บลงมาปั๊บลงมาปั๊บลงมาเออต้องแบบนี้แหละ <laughs> โดดขึ้นบัดเดียว <laughs> เศร้าเลยเนาะทุกคนเนาะคันบัดนี้มันขึ้นอีกนะเศร้าเลยบัดนี้
บ่แล้วบัดนี้
ฉันต้องได้กำไรนะวันนี้ถ้าไม่ได้กำไรนะไม่ใช่ลีดเดอร์ Somvangbk นะ
จิตใจก็เริ่มจะอออินแล้ว
บ่เป็นพัน เออจิตใจเลิกยากเอาอีกแล้วอ่าบัดนี้คันมันลงแดงแบบนี้เขาจะซื้อเขียวเนาะเขาจะซื้อเขียวบางทีมันไซเว่ก็มีมันลงหลายนะออเดอร์ที่สองอีกได้บัดนี้ก็ได้ต้องขึ้นเขียวแล้วล่ะบัดนี้นะขึ้นเขียวยาวๆพุ่งขึ้นเลยดาวอังคารนะดาวพฤหัสก็ได้ตายแล้วอืมในเช้าอีหลีก็อืมขึ้นก่อนไปได้วะป้าลงงามขึ้นงามแท้ฮึบสี่สามฮึบโอ้เศร้าเศร้าทุกคนเนาะยอมมื้อนี้นะ ຍອມເດີທຸກຄົນເດີ ເຊົາກ່ອນເນາະມື້ນີ້ເນາະ. ໄມ້ທີສອງທຸກເທື່ອນະທີ່ພາດນະ ເທື່ອນີ້ເປັນໄມ້ທີສາມເນາະ. ຄັນຊິທຽບໄປແລ້ວເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ພາດຫຼາຍດອກ ເກີນສອງສາມໄມ້ດອກ. ຄັນເຮົາຄູນໃຊ້ວິທີການຄູນເງິນເຮົາກໍຍັງໄດ້ກຳໄລຢູ່ ແຕ່ວ່າເຮົາເທຣດແບບນີ້ເຮົາຕ້ອງຊະນະສອງໄມ້ຕິດຕໍ່ກັນເນາະ. ແຕ່ວ່າເອີຄືມື້ນີ້ກຣາຟກໍບໍ່ເປັນໃຈແນ່ ອາລົມກໍບໍ່ເປັນໃຈແນ່ເນາະ. ດັ່ງນັ້ນເຮົາຄວນຊິເຊົາກ່ອນເນາະ ເສຍນຳເລັກນຳນ້ອຍກໍຢ່າມັນ ສິບ ຊາວຫຼຽນຊີ້ນະ ຍັງໄຄກວ່າຊິເສຍເປັນຮ້ອຍສອງຮ້ອຍເນາະ. ໂອເຄ ແຜນສ່ຳນີ້ແຫຼະມື້ນີ້ນະ.
Wow.